Still fight and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
แบบ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นะก็อยู่กับเกม Counter-Strike:Global ครับผมก็ นะก็ไอ้เหี้ย วันนี้เนื่องจากเล่นกับคนแล้วผมหลุดไปประมาณสี่รอบ ผมเลยไม่เล่นแม่งเลย เล่นกับบอท ทำร้ายบอท อยู่ไหน แพง อุ้ยเหี้ย เล่นกับบอทระดับง่าย <laughs> ทำร้ายบอทอย่างสิ้นเชิงนะ เออ ไม่มีอะไรทำ อืม คือเราจะเล่นกับคนเงี้ย เออ แล้วก็ไปแคส แม่งอดไปสี่ห้ารอบ กูเลิกเล่นแม่งเลย โธ่ อ้าวเพื่อนยืนลงในดงตีนทำไม เลือดเหลือห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเคจ้ะ ตอนนี้ผมใช้การริว เอ อาร์ อยู่นะผมนะ ก็ ใครมีปืนที่ไม่ใช้บ้างอ่ะ ขอหน่อย ผมไม่มีปืนเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกากๆดีๆ เอามาให้หมดนะ ขอ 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 นะ นะ เพื่อนๆ อืม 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 ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกเกมนะ เออ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ ตอนเล่นกับบอทพอต้อง ถ้าเล่นกับ เล่นกับบอทต้องหัดโง่อะ เออ ไม่งั้นแม่งอยู่ไม่ได้ ผมเคยแบบเล่นแบบฉลาดมาแล้วนะ แม่งตายตลอดเลย <laughs> โอเค โอเค ไปไป เล่นเกมกัน นะ ปืนผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อืม ยิงแม่งเลย อืม สัตว์หลังแอน โอ้โห แหม่ Counter-Strike:Global คือมันหลุดบ่อยมากครับ เล่นกับคนนะผมบอกเลย เออ พอผมจะเล่นกับ น้องผมเนี่ย เออ เล่นกับน้องๆก็เล่นไม่ได้ แม่งหลุด เปลี่ยนไปใช้ พี เก้าสิบ ดีกว่า ไอ้เหี้ย อืม เป็นไงจะจ่อ เฮ้ย ไก่เขียว ก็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  มันคือแล้วก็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  กุ๊กกุ๊ก ไอ้เหี้ย เราต้องช่วยเพื่อน อืม เป็นไง โถ ได้คิว โถ เพื่อนได้แอสซิสต์ กุ๊กกุ๊ก คือบอทโง่มาก พูดเลย และชอบมากเลย ถ้า ถ้าจะเล่นแบบนี้ นะ วันนี้เรามายาวหน่อยมา กุ๊กกุ๊ก ยังไม่จบ อุ้ย อืม ผมว่าแบบนี้มันไม่เร้าใจว่ะ อยากได้บอทยากๆหน่อยอะ เออ กุ๊กกุ๊ก เออ ออกดีกว่า ออกก่อน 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 ออก เออ เน็ตหลุดด้วย ลืมบอก วันนี้เน็ตล่ม <laughs> นะ เออ อืม ออฟไลน์ เล่นกับบอท นี่แบบนี้เลย เล่นแบบ deathmatch นี่ระดับปานกลางไปเลย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเค กลับมา เราเล่นฝั่งตำรวจบ้าง เมื่อกี้เล่นฝั่งโจรใช่ไหม อืม อุ้ย มาถึงแม่งยิงเลย เย็ดเค ไอ้สัส แม่งเฟี้ยวเลยอย่างงี้ ปืน อาร์ค เอ ยู จี มา เมื่อกี้เล่นแบบ เล่นแบบบอทกากไง เออ คนนี้เล่นแบบบอทฉลาด กุ๊กกุ๊ก อ้าวกำ ยิงแม่งเลย นะ มาดูซิว่าผมจะคิวได้กี่ตัว โอเค กุ๊กกุ๊ก หนึ่งตัว ที่หนึ่งตัวนี่คือไก่นะ เมื่อกี้พวกมึงฆ่ากู อืม เปลี่ยนใช้นี่ เอ ดับเบิลยู พี เรื่องชื่อปืนนี่ก็พอเชี่ยวชาญอยู่เพราะ <laughs> นะ เป็นคนบ้าปืน <laughs> อืม อย่าวิ่งเดี๋ยวกูยิง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง มึงอย่าวิ่งเดี๋ยวกูยิง อืม บอกแล้วอย่าวิ่ง เอาจริงๆมันก็ไม่ควรสลับนะ เออ ไม่ อุ้ย อ้าว กำลายเข้า นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไลน์ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 กูปวดใจ กูปวดกาม โอ้โห เพื่อนมาพอดี พอง อื้อหือ หลังแอน นะผมเดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไลน์ไป ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะผม แอดมากันหน่อย เพราะว่าจะเล่นเกมเศรษฐี กูใช้ปืนสั้นยิงมึงอะ กูหยาบอะ แวบ <laughs> กุ๊กกุ๊ก อื้อหือ เดินแบบชาวล็อก ก๊อก อ้าว คุกกี้รัน กำ กูเล่นแต่เกมเศรษฐี นะก็ อืม กุ๊กกุ๊ก อืม เป็นไง เอาได้แอสซิสเฉย กำ อืม เมื่อกี้ถ้าเราไม่มีปืน เอ อะไร เอ็ม พี เซเว่น มาเนี่ย ผมว่าเราตายตั้งแต่แรกแล้วว่ะ อุ้ย อืม สาดไป กำ เอือ แล้วกูก็นั่งให้มันยิงนะ เออ เราเปลี่ยนเป็นเล่นปืนอะไรดีวะ ดับเบิลยู พี ไม่เอา ฟาร์มาสไปเลย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นั่นไงยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม อืม โอ้โห มากันสองนาย เอาแล้วนะ พวกนาย อามออก เดี๋ยวเดี๋ยว มึงหลุดมาจากเพเดเหรอ <laughs> เพิ่งเห็น กุ๊กกุ๊กกูยิงเองอ๋อสัตว์แย่งกูลาช็อต ถ้าเล่นกับคนได้นะผมเล่นไม่นานแล้วแม่ง หลุดด้วยตั้งแต่เช้าเลย โอ้โห เราขอใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ้ย เอ็ม สี่ เอ โฟร์ เออ อย่าลืมนะผมใครที่มีปืนแล้วไม่ใช้นะ เอามาให้ผมหน่อย อยากได้ <laughs> เอาปืนทรงไม่สวยอะไรก็ได้ พังๆอะไรก็มาเหอะ ผมใช้ได้หมดแหละ <laughs> อยากได้มากเลย ใครใจดีก็จะขอบพระคุณมากเลยครับผมไม่มีของตอบแทนให้นะ นะ น่าจะขอบคุณ อุ้ยเชี่ย อื้อหือ กูเอามึงเลย กูหนี นี่ยังได้ไปเนี่ยโธ่กรรม ขอเฮอไปแป๊บ อืม ไม่เฮอละ กุ๊กกุ๊ก <laughs> ไอ้สัตว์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  อืม ตายซะ อย่าวิ่งบอกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกูยิงโธ่ อ้าว มันวิ่งไปแล้วก็ปล่อยมันไปดิ ใจมันมา ใจมันมายุ่งกับเราทำไม เดี๋ยวเราก็ตาย อุ้ย อืม สัตว์เอ้ย มึงหลุดมาจากเพเดแน่นอนเลยนะฮะ วูฟป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะใช่ เออ หน้ากากวูฟ เพเดผมมีแค่ภาคแรกนะ ภาคสองไม่ต้องมาชวน มีหลายคนแล้ว ชวนผมเล่นเพเดสอง ไม่ได้ซื้อนะ ตังค์ไม่มีจริงๆช่วงเนี้ย ถ้าตังค์มีก็จะซื้อมาเล่น แต่คือตอนนี้อยากได้นี่มากเลย The ไอ้ Devil May Cry กับ Killing Floor <laughs> ถ้าได้มานี่จะแบบสุดยอดมากค่ะ เป็นอะไรที่แบบเหนือโลกมากอะ ถ้ามีคนซื้อให้อะ <laughs> แม่งซื้อเองทุกเกม <laughs> โอ้โหหงาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นใครเมื่อกี้ ไม่รอดจ้ะ หน้ากาก วี โฟร์ ปะ ไม่ใช่ กุ๊กกุ๊ก แม่งเอ้ย อุ้ย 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 อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โธ่ เป็นไงคลองที่หนึ่ง เดสสาม แอสซิสหนึ่ง คิวสิบเก้า คะแนนสองร้อยกว่า โธ่ เป็นไง อื้อหือ ใครเนี่ย เป็นเมดิกเหรอ อ๋อ สปาย ในทีมฟอร์เตสนะ เออ เผื่อใครไม่รู้ไง แต่ส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดแหละ กุ๊กกุ๊ก อืม หมั่นไส้ส่วนตัวเลยยิง เวลาผมเล่นกับพวกเอ่อพวก คนอะเออเรื่องออนไลน์พอเล่นได้ได้เออพอมันเล่นได้นะเออยิงแต่ไก่ ไม่ยิงคน โดนเพื่อนร่วมทีมด่ากัน ยังไงอะยิงเหรอ ไม่ยิงหาพ่อมึงเหรอคนไม่ยิงกลัวโทษ กูไม่รู้อะ คือแบบว่ายิงไก่มันได้คะแนนอะเออ มันก็เลยด่าว่าไก่มึงยิงไก่แล้วไก่มันทำให้มึงชนะปะล่ะเออผมเงียบเลย แม่งก็เรื่องจริงว่ะมันก็ไม่ทำให้เราชนะ นะเออตอนนี้ก็บ่นไปเรื่อยๆนะก็เล่นไปบ่นไป อืม ตอนนี้โจรเริ่มไม่มีแล้ว มันยังไม่ใช่ว่าไม่มีดิมันหาเราหามันไม่เจออะ อืมยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยโรคจิต ช่วงหนึ่งในการยิงไก่ อือหือหลังแอ่นไปดิ กำ หลบแป๊บ อือหืออุ๋ย ใช้ อะไรวะร้อยนัด รหัสปืนคืออะไรวะร้อยนัด นี่ปืนกลหนัก เอ็ม สองร้อยสี่สิบ กว่าช่างแม่ง เราต้องใช้นี่อย่าน้อยหน้า เนี่ยเออเนกันเออ ใช่ปะอ่านถูกปะ ไม่เคยใช้เอ้ยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ดีนะแม่งแรง แรงเชี่ยเชี่ยอืมเป็นไงจะยิงไก่ <laughs> จะยิงไก่กับโดนเขายิงตายโอ้โหโคตรโคตรอาภัพอะแม่ง มายิงใครอะ เราช่วยยิงนะเออ nice shot พบศัตรูถอยกลับนี่ อืมแปลว่าอะไรวะ Scorer Team ทีมอยู่ด้วยกันอ๋อแบบ ยังไงประมาณว่าให้อยู่รวมกัน ให้อยู่รวมกันนะเออ ประมาณนั้นแหละ โอ้โห อืมสัตว์เอ้ย อ้าวนู่นเนี่ย ไอ ดี ไลน์ แหมช่างมันเถอะเดี๋ยวให้ไปใต้ล่าง ถ้ามีใครอยากได้ก็เอาไปเลยเอาไป โอ้โห เอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเลยโอ้โหทำไมต้องยิงกูคนเดียว คนอื่นมีเป็นร้อยมาถึงว่า โจเซฟ กำเฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้ assist ด้วย assist นี่คือการช่วยฆ่านะเออเผื่อใครไม่รู้นะ สำหรับใครที่ไม่รู้จริงๆ <laughs> ปืนนี้ไม่เคยใช้เลยว่ะพูดจริงๆตั้งแต่เล่นเคาน์เตอร์มาเนี่ย มาถึงก็ได้ค่าเลย อืม มีด มีดกาก ไม่ต้องอะไรมาก มีดธรรมดา เนี่ย อืม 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 ไป โจเซฟ เอาไม่ใช่ คนละเกมแล้ว ถ้าโจเซฟ อืม พูดถึงโจเซฟแล้วอยากเล่นเลย The The Evil with Will <laughs> มันอ่านว่าอะไรอะ With With Win เหรอ มาผิดเกมเลยกู อืม โอ้โห ถ้ามึงจะแม่นนะ แล้วปืน ยู แซด ไอ ด้วย ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีดนะ มันดีดสัสๆอ่ะ อืม เวลาแค่เจ็ดวินาที โอ้ ชนะอยู่แล้ว ดูคะแนนด้วย สี่ร้อยกว่า อือหือ โอเค ไม่มีอะไรมากแล้ว ไป แยกย้าย <laughs> นะ สำหรับใครที่ชอบกดไลค์ กด Subscribe ด้วยผมนะ ใครที่มีปืนไม่ใช้แล้วก็ให้ผมด้วย ไปละ สวัสดีครับ บาย บ้านแจ้